สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเรามาพบกับคุณครูประยูรกำลังใส จะมาให้ความรู้เด็กๆในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัว จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบาย วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวได้ สอง นักเรียนสามารถเห็นคุณค่าของเพื่อนสมาชิกในครอบครัว และความสำคัญของการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ การเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชีวิตของเราจะต้องอยู่ร่วมกันกับบุคคลต่างๆ โดยเฉพาะเพื่อนและบุคคลในครอบครัว เช่น พ่อ แม่ พี่ น้อง หรือผู้ปกครอง เราจึงต้องเรียนรู้วิธีการปรับตัว เพื่อใช้ชีวิต ร่วมกับบุคคลดังกล่าว ให้เกิดความราบรื่นและมีความสุข คุณลักษณะของการเป็นเพื่อนที่ดี นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง มีความรัก ความจริงใจต่อเพื่อน เช่น ไม่พูดโกหก การยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อน สอง มีน้ำใจและรู้จักเสียสละ เช่น แบ่งปันขนมให้เพื่อน ช่วยสอนการบ้านเพื่อน เมื่อเพื่อนไม่เข้าใจ สาม คอยดูแลเอาใจใส่เพื่อน เช่น สังเกตว่าเพื่อนเสียใจและทุกข์ใจเรื่องใดก็คอยพูดปลอบใจให้เพื่อนคลายความทุกข์ สี่ พูดจาสุภาพไพเราะกับเพื่อนเสมอ ไม่นินทาว่าร้ายเพื่อนของตน ห้า ชวนเพื่อน ชวนเพื่อนให้ประพฤติและปฏิบัติในสิ่งที่ดี ไม่ผิดศีลธรรม เช่น ชวนเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนให้สะอาด ชวนเพื่อนไปออกกำลังกาย ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะ คุณลักษณะของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ครอบครัวหมายถึง คนตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์ทางการแต่งงานทางสายเลือด พ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต สมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก หรือพ่อกับลูก แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ตายายกับหลาน แต่บางครอบครัวอาจมีลุงป้า น้าอา ปู่ย่าตายายอยู่ด้วยนะคะ คุณลักษณะของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง รู้จักและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง เช่น บทบาทในการเป็นลูกก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว หรือผู้ปกครองนะคะ สอง มีความรักครอบครัว สมาชิกในครอบครัวมีความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน ช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ เมื่อมีปัญหาภายในครอบครัว ต้องค่อยๆพูดจากัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สาม เอาใจใส่ดูแลสุขภาพ ซึ่งกันและกัน เช่น เมื่อเห็นคนในครอบครัวไม่สบาย เข้าไปดูแล จัดอาหารให้รับประทาน คอยเตือน เมื่อถึงเวลา กินยา สี่ พูดจาไพเราะต่อกันและกัน เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว เช่น หนูขออนุญาตไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ผมขออนุญาตไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขนมอร่อยมากครับ ขนมอร่อยมากค่ะ พูดจาให้มีหางเสียงนะคะ และในวันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ